สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี ยามแลงช่วงค่ำๆ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อน พอเข้าสู่เดือนเมษามา แต่ว่าตอนเช้านะมืดฝน อากาศเย็นอยู่ พอสายๆ มา ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายพอฮ้อนอ้าวเนาะ ค่ำมาก็ฮ้อน บรรยากาศอยู่หน้าบ้านสวน ฝนก็บ่ตก มันอ้าวฝนสิตกหรือมันอ้าว เพราะอากาศฮ้อนเนาะ แต่มันมืดฝนอยู่เด้พี่น้อง ต้นไม้ก็ต้องได้หดน้ำซุมื้อ หดทั้งพี้เนี่ย กกมะพร้าว กกมะพร้าวก็ต้องหดซุมื้อเด้
สบายดี
มันแห้งแล้ง ต้องได้รดน้ำทุกวัน กกไม้ก็เหี่ยว อันนี้ใส่ไดโว่เด้ สูบขึ้นมา กกมะพร้าว กกมะพร้าวก็หดซุมื้อ เพราะว่าต้นพร้าวน่ะมันต้องการน้ำ มันต้องการแบบความเปียกชื้นเนาะ คันแห้งแล้งล่ะมันบ่ใหญ่เด้ มันบ่เป็นหมาก สังเกตเบิ่งมันเขียวนี่ เพราะว่ารดน้ำทุกวัน รดฮอดใบมันพุ้น กินข้าวแลงแล้วเรียบร้อย บ่าวหมีก็หังกะมาแต่บ้านหลานน้อย ไฟก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ สังเกตเบิ่งใบไม้พี่น้อง ฮอดบ่ติง ซุมื้อต้องนอนเปิดแอร์อย่างเดียว คุณยายก็กินข้าวแลงแล้ว แล้วเขาไปนอนห้องแหละ ขึ้นไปเปิดแอร์ให้ กกพร้าวก็ใหญ่ไวๆ อันนี้เพิ่งจะได้ 1 ปี ปี 4 เดือน แต่เห็นเขาเจ้าปลูกนะ 5 ปีออกลูกเด้ พร้าวน้ำหอม อันนี้เขาเจ้าใส่ขี้หมูลงไป กินข้าวแลงกับหยังทำ
กินไก่
บ่าวหมีกินผัดตับอยู่เฮือนหลาน ต้นพร้าวสามต้น ซื้อมาพร้อมกัน แต่ว่าต้นนี้ใหญ่กว่า ไฟก็ติดๆ ดับๆ น่ะ เห็นบ่ อุ้ย หมากหุ่งหน่วยน่ะสิสุกแล้ว กำลังเหลืองหน่วยน่ะ ฮ้อนก็อยู่ยาก หนาวก็อยู่ยาก แต่ว่าปีนี้ส่วนใหญ่ก็หนาวเกือบทั้งปี มีนาเมษาก็ยังหนาวอยู่เด้ หนาวกว่าฤดูฮ้อน แต่มื้อใดฮ้อนก็อยู่ยากอีก ต้นไม้ก็คันบ่หดแล้วก็เหี่ยว ต้องรดน้ำทุกวัน แต่เก่านะอากาศร้อนแบบพากันลงไปเล่นน้ำในสระ แต่ว่าปีนี้เพราะว่าน้ำขุ่น ผักโหระพาก็ปลูกก็บ่ค่อยได้กิน มันเต็มอยู่ ปลูกใส่กระสอบเอามาลาปลูก บ่ได้ให้สาวันมาเก็บ กระโดดน้ำคือสิเย็นคัก แต่ว่าโดนแล้วบ่ได้มานั่งเล่น แต่เก่านะมานั่งเล่นอยู่นี่ มาปิ้งย่างนั่นย่างนี่ ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาแน่ เดี๋ยวจักมื้อสิเลี้ยงหมูกระทะเด็กๆ อยู่ เดือนใดว่างๆ แน่ก็เลี้ยง เดือนใดบ่ว่างบางเทื่อก็บ่เลี้ยงซ้ำ ปกติก็สิเลี้ยงเดือนละเทื่อสองเทื่อ อันนี้เขาเรียกไทรเกาหลี มันบ่ได้ตัดมันจักเทื่อยอด บรรยากาศบ้านสวน ยามค่ำคืน ก็บ่ได้เป็นตาย้านดอกพี่น้อง รอบๆ สระก็สว่างอยู่ กระโดดลงน้ำเป็นตาสิเย็นทำ โดดลงดู น้ำสระก็ยังบ่เต็ม ปะเมือปะ เมือหานอน อาบน้ำหรือยังนี่
อาบแล้ว
เอิ้นเอาแม่หมานี่ เบิ่งแน่พี่น้อง ความเงียบ เงียบจนใบไม้บ่ติง บ่งบอกถึงอากาศร้อน ช่วงเดือนเมษา ดอกไม้ก็แม่น้องเหมยเก็บขายมื้อเช้านี่ เขาซื้อ 2 กิโล ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดฮ้อง ค่ำมาเงียบเด้พี่น้อง บ้านนอกเฮา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ถือว่าเดิกเนาะ นี่ แม้กระทั่งรถวิ่งผ่านยังเงียบ น้องทำไปนอนแล้ว คุณยายแหง กินข้าวแล้วขึ้นไปนอนตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อากาศมันร้อน ขนาดอยู่ข้างนอกบ้าน ยังฮ้อน
ซ้ำอยู่ในเตาพี่น้องเอ้ย ในห้องน่ะ
ไคแน่แต่ห้องแอร์
ลมก็บ่มีจักเม็ด เบิ่งในง่าไม้ก็ต้นคูนสิตายบ่พี่น้อง ว่าจังใดนี่
มันสิตายแล้ว
ตายบ่นี่
ปกตินะมันสิออกดอก เตรียมออกดอกแล้วเมษาเนี่ย
แม่นมันออกแล้วใด
อันนี้ใบก็บ่ป่ง
ใบก็บ่มี
มันตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ต้นคูนหน้าบ้านพี่น้อง หลังจากที่ออกดอกมาหลายปี เมื่อก่อนดอกหลายหลายเลย ช่วงสงกรานต์
โอ้ ดอกมันก่อนหมู่เลย
อันนี้ใบก็เหี่ยนบ่ป่ง มันตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว มันเป็นโรคแมลงเจาะมัน
มันน่าจะมีด้วงกินนะ ลำมันสงสัย
จักสิหาอันต้นไม้หยังมาทดแทน
เด้เอาต้นมาแทนนั่นนะ
ต้นอันนี้เขาเจ้าบ่ให้ปลูกหน้าบ้าน
ต้นนี้นะ
มันเกี่ยวกันอยู่บ่พี่น้อง ต้นเขาเอิ้นต้นหูกวาง มันก็เป็นฮ่มดีนะต้นอันนี้ มันเป็นสั้นๆ แท้จริงนะ บ่มีแหละ เหน็บเม็ดมัน เหน็บมันปลูกเม็ดมันใส่ แล้วทีนี้ตัดถิ่มแล้วรอบนึงแล้วมันก็ป่งใหม่อีกเนี่ย มันอยู่ในกระถางต้นไม้เด้
ตอนแรกนึกว่ามันเป็นยอดต้นอันมันนี่มาตั้งไว้
มันบ่เกี่ยว มันเป็นอัน ต้นมันคล้ายๆ คืออันอิหยังกินนี่แหละ มันเจาะ เดี๋ยวเริ่มมีลมมาหน่อยหนึ่ง ใบไม้เริ่มติ่งแล้ว อยู่ในบ้านแฮงอ้าว ฮ้อนคัก บ้านปูน บ้านปูนมันเหมาะสำหรับที่อากาศหนาวเนาะ อากาศร้อนๆ แบบนี้อยู่ยาก นอกจากห้องแอร์ แท้จริงมื้อนี้เดือนแจ้งเด้พี่น้องจ๋า พระจันทร์ เดือนแจ้ง มื้อนี้จักค่ำ นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศที่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวสิไปหาอาบน้ำก่อน ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี เขตอื่นฝนตก แต่เขตบ้านบ่าวหมียังบ่ตกอยู่ มืดฝนมาหลายมื้อแล้ว